อาราธนาพันเอกพันครูนะครับ
ของพี่กุ้ง
มีพี่กุ้งเติมบุญเป็นมหาสังฆทานเหรอ ขออนุญาตบันทึกนะพี่กุ้งวัฒนาวดีชุนหโสภาคนะครับ ขออนุญาต พี่กุ้งวัฒนาวดีเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็วัดบวรนั่งเก้าอี้หมดเลยนะ
บัตรวรนั่งเก้าอี้ไม่ได้นั่งพื้นนะนั่งสบายมาก เก้าอี้อย่างดีเป็นไม้แบบโอ้โห
ถ้าตายายไปได้
คลาสสิก
ท่านไหนไม่ได้เป็นเจ้าภาพหลักก็ไป
ใช่เจ้าภาพหลักไปได้เจ้าภาพร่วมไปได้ผู้เป็นสะพานบุญไปได้ผู้มีจิตโมทนาไปได้ไปได้ทุกคนแหละคุณสรุป โอเคนะครับคุณทั้งหลายครับบัดนี้เราจะได้สวดมนต์เจริญภาวนาด้วยจิตตั้งมั่นในการบูชานะครับขอน้อมกายถวายชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนานะครับเราทั้งหลายได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาได้เติมเต็มชีวิตด้วยปัญญาและสร้างชีวิตให้มีค่าด้วยธรรม วันนี้ได้สาธยายธรรมในประวัติของหลวงปู่ชอบและหลวงปู่ขาวอนาลโยในวาระการของการเป็นกัลยาณมิตร ก็ขอให้พลานุภาพของความเป็นกัลยาณมิตรของหลวงปู่ทั้งสองนำส่งสู่กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับไม่ว่าอยู่ที่ใด ไม่ว่าสถิตสถานที่ใดจะเป็นภพภูมิใดๆก็ตามที่เป็นมิตรกัน จงได้รับกำลังบุญในการสวดมนต์เจริญภาวนาโดยพร้อมเพรียงกันทุกคนนะครับท่านทั้งหลายนอบน้อมจิตบูชาครับ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจารยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิ ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรม ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรวมมหาพุทธานุภาพขอน้อมรวมมหาธรรมานุภาพขอน้อมรวมมหาสังฆานุภาพประสิทธิรวมลงด้วยกระแสบุญกุศลอันข้าพเจ้าได้เคยประกอบทานได้เคยรักษาศีลได้เคยเจริญภาวนาตั้งแต่ภพชาติปางใดตั้งแต่ต้นจนบัดนี้และที่จะทำต่อไป ขอน้อมรวมบุญกุศลทั้งหลายประสิทธิเป็นมหาโพธิญาณบารมีด้วยกระแสอันเป็นหนึ่งนี้ข้าพเจ้าขอน้อมนิมนต์อาราธนาสมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิกขีทศพลญาณที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐมโปรดเมตตาสถิตเหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล ขอน้อมอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอนันตจักรวาลประสิทธิเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงให้เกิดเป็นวิมานทิพย์ วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรม บัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งจิตกายวาจาใจในการเจริญภาวนา พุทธังชีวิตตังเมปูเชมิ ข้าพเจ้าขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระพุทธเจ้าธัมมังชีวิตตังเมปูเชมิ ข้าพเจ้าขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระธรรม สังฆังชีวิตตังเมปูเชมิ ข้าพเจ้าขอน้อมกายถวายชีวิตซึ่งพระสงฆ์รวมลงซึ่งจิตตั้งมั่นในการประกอบคุณงามความดีในพระศาสนานี้ ขอน้อมจิตนี้ กายนี้ วาจานี้ บูชา Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้าทั้งหลายขอแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นด้วยกายวาจาใจ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์โปรดเมตตาประสิทธิ เสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์ ได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตข้าพเจ้า Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมอาราธนาพระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนาม โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสามนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าได้รับการบวชด้วยมหาไตรสรณคมน์ เป็นจิตที่สะอาดสว่างสงบ ข้าพเจ้าขอน้อมกายวาจาจิตนี้สมาทานศีล ข้าพเจ้าทั้งหลายขอสมาทานสิกขาบท คือการตั้งเจตนาว่า ข้าพเจ้าจะงดเว้นการทำร้ายชีวิต การฆ่าชีวิต การเบียดเบียนชีวิตทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะงดเว้นจากการลักทรัพย์ การลักขโมย การคดโกงทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และการหมกมุ่นในกามทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายจะงดเว้นจากการพูดหยาบ พูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด พูดไร้สาระ พูดปรามาสทั้งปวง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตในการสมาทานสิกขาบทว่าข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการเสพสุรา และยาเสพติดอันเป็นต้นทางแห่งความประมาททั้งปวง ข้าพเจ้าจึงทรงไว้ด้วยวิสุทธิเบญจศีล เมื่อข้าพเจ้ารักษาศีล ศีลจึงรักษาข้าพเจ้า ขอน้อมกายวาจาจิตอันบริสุทธิ์นี้ บูชาซึ่งพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณโดยพร้อมเพรียงกัน ท่านทั้งหลาย น้อมน้อมจิตเป็นบทบูชาพระนะครับ Namo buddhāya พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายด้วยพานมหามาลาการนี้ เนรมิตด้วยกำลังบุญกุศล ให้กลายเป็นดอกไม้ทิพย์ ธูปทิพย์ เทียนทิพย์ พานบายศรีทิพย์ เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศ ยกด้วยจิตสว่างบรรเจิด บูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณของพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสังฆเจ้าโดยรวมทุกประการขอจิตอันสว่างไสวไม่มีประมาณจงแผ่เป็นกระแสบุญ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขออาราธนาบารมีแห่งพระคุณเจ้าหลวงปู่ชอบฐานสโมนำส่งด้วยเมตตายังกินจิอันเป็นบทประสิทธิอันพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ใช้ตลอดในการทรงธาตุขันธ์ขอบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นพระอริยเจ้าได้โปรดนำส่งสู่ดวงจิตดวงวิญญาณกายสังขารใดๆในไตรโลกธาตุนี้และขอน้อมนำส่งสู่ดวงจิตของนางสาวอแมนดาโอริแกนผู้เจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคาพยาธินั้นเป็นปฐมขอบารมีแห่งพ่อแม่ครูอาจารย์นำส่งด้วยเมตตาอันไม่มีประมาณนั้นทุกประการนั้นเถิด ท่านทั้งหลายตั้งจิตไปพร้อมเพรียงกันนะครับ เมตตายังกินจินะครับยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิกเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิอตาทิตายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว น้อมกราบด้วยบารมีธรรมขอกระแสเมตตานี้จงแผ่ไปในโลกธาตุดังเจตนาของข้าพเจ้าให้ถึงอย่างทุกภพทุกภูมิไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณไม่มีเงื่อนไขขอน้อมรัตนาพระฉัพพรรณรังสีพระรัศมี6ประการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และไซ ประสิทธินำส่งด้วยกระแสบุญนี้ไปในอนันตจักรวาลในโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตว่าบัดนี้เป็นบุญและกุศลที่ข้าพเจ้าได้ประกอบบุญเป็นพุทธมามกะบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงตั้งจิตไว้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นประธานข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานนานแล้วอีกทั้งพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์และพระสงฆ์และพระอริยสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง ขอพระภิกษุสงฆ์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นพุทธมามกะ เป็นผู้ถึงซึ่งพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลายจะปฏิบัติตนสมเป็นพุทธมามกะ ผู้มีศรัทธาด้วยปัญญาในพระรัตนตรัย จักตั้งใจ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่เชื่อถือมงคลตื่นข่าวไม่แสวงบุญญาเขตนอกพระพุทธศาสนาหมั่นสร้างบุญกุศล อย่างเต็มอัตราในพระศาสนานี้ตลอดกาลนานจนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทิน ท่านทั้งหลายจงแผ่บุญกุศลเป็นบุญบารมีด้วยวาระที่เราได้มีจิตบำเพ็ญกุศลกันมาจึงเกิดเป็นบุญใหญ่ที่สั่งสมด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ประกอบมาทั้งหลายน้อมถวายเป็นกตัญญูบูชาต่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อพระธรรมเจ้าต่อพระอริยสังฆเจ้าพ่อแม่ครูอาจารย์และมหาปูชนียาจารย์ขออุทิศกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้วนี้แก่บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์มิตรบริวารคู่ชีวิต ลูกหลาน และเพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรทั้งหลายผู้มีพระคุณผู้เกื้อกูลแต่หนหลังและสรรพสัตว์ทั้งปวงโดยเฉพาะ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงล้ำก้ำเกินกันด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ดี ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีข้าพเจ้าขอน้อมกระแสบุญนี้อโหสิกรรมโมฆกรรมวิมุตติกรรมต่อท่าน ให้เลิกแล้วซึ่งการส่งผลต่อกันและกันแม้นใครทำกับข้าพเจ้าไว้ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในภพชาติใดก็ตามข้าพเจ้านี้ขอยกอโหสิกรรมโมฆกรรมวิมุตติกรรมให้ทั้งสิ้นสิ้นสุดในการส่งผลของพลังงานมิจฉาทิฏฐิทั้งปวง ขอพลานุภาพนี้จงแผ่ไปไม่มีประมาณด้วยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนได้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่เป็นทุกข์จงได้สุขท่านทั้งหลายที่เป็นสุขจงเป็นสุขยิ่งยิ่งขึ้นท่านทั้งหลายที่ปรารถนาจะโมทนาสาธุการ จงได้มีส่วนในบุญกุศลนี้ทุกประการท่านใดที่ตั้งจิต โดยชอบประกอบด้วยธรรมในอิทธิผลใดๆขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จอัศจรรย์ทันใดทันเหตุทันการทันเวลานับตั้งแต่ภพชาตินี้ยามนี้เวลานี้จนถึงทุกภพทุกชาติก่อนจะถึงซึ่งพระนิพพานในกาลอันสมควรนั้นเถิดนิพพานะปัจจโยตุสาธุสาธุสาธุนะครับ ท่านทั้งหลายสงบจิตเป็นสมาธิณเวลานี้นะครับ เราจะน้อมแผ่บุญด้วยกระแสสมาธินำส่งนะครับให้ท่านหลับตาลงเบาๆนะเวลานี้และตั้งจิตอันเป็นสมาธิเราจะใช้คำบริกรรมเป็นคำของพระไตรสรณคมนั้นจะกำหนดลมหายใจหรือไม่กำหนดลมหายใจก็ได้นะครับตามอัธยาศัยเราจะใช้คำบริกรรมในดวงจิตที่เรากำหนดไว้ว่า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิท่องไว้แตะไว้นะครับด้วยตัวท่านเองครับ ปัดนี้ดวงจิตของเราสงบเป็นเบื้องต้นนะครับ ขอพลานุภาพของบุญกุศลใดที่เราได้ประกอบมา จงเป็นไปดังจิตอธิษฐานอันชอบประกอบด้วยธรรมทุกประการนั้นและขอให้พลานุภาพบุญเกื้อกูลหนุนส่งสู่ตัวเราสู่ครอบครัวเราสู่บิดามารดาสู่ครอบครัวและก็คู่ชีวิตรวมถึงลูกหลานมิตรบริวารทั้งหลาย จงได้มีส่วนในบุญกุศลนี้ทุกประการให้บุญทั้งหลายนำส่งสู่เทวดาประจำตัวเทวดาประจำบ้านเทวดาประจำกิจการเทวดาประจำยานพาหนะและองค์พระสยามเทวาธิราชที่ปกเกล้าปกเกศรักษาประเทศนี้รวมถึง ขอบุญกุศลนี้จงพิทักษ์รักษาทหารหาญและผู้มีหน้าที่รักษาในขอบขัณฑสีมาเขตชายแดนประเทศไทยที่ประสบภัยก็ขอให้พ้นจากโพยภัยได้ด้วยอำนาจบุญที่ได้มีบุญเกื้อหนุนก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยในการปฏิบัติภารกิจนั้นทุกประการขอบุญอันเบิกบานแผ่ไปไพศาลไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตไม่มีเงื่อนไขเถินท่านทั้งหลายน้อมจิตบูชาพระนะครับ พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุปัชฌาย์อาจารยคุณังวันทามิมาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามิด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริ6ประการคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ทรงเห็นทรงเป็นทรงปฏิบัติทรงบรรลุ ข้าพเจ้าขอรู้ขอเห็นขอเป็นขอปฏิบัติขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการนับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทินนิพพานะปัจจโยโหตุจงเป็นปัจจัยอันล้ำนำสู่พระนิพพานอันเลิศเทินสาธุสาธุสาธุนะครับ น่าจะดีนะวันนี้ทุกคนได้ส่งพลังงานถึงน้องเนาะ แม้เราไม่รู้จักกันแต่ว่าเรามีเหตุของการสงเคราะห์ที่เราได้มารู้จักน้องคือน้องอแมนดาโอริแกนนะครับ แล้วก็ผู้เป็นแม่ก็ ประสบความทุกข์ในจิตในใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอให้บุญกุศลที่พวกเราตั้งใจกันทำมาก็นำส่งเกื้อกูลน้องให้กลับมา เยียวยาได้อย่างดีพลันในวันใดวันหนึ่งนะครับ ท่านใดที่อยู่กันณเวลานี้เราเข้าสู่เดือน 9 แล้วนะฮะคืนนี้อีกแค่ 5 นาทีก็เป็นเดือนของการก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปในธรรมเนาะก็ขอให้คุณได้มีโอกาสอันเลิศล้ำสร้างบุญกุศล อย่างเร็วที่สุดก็เติมเต็มกองบุญอีก 5 เล่มสุดท้ายนะครับสำหรับให้บริบูรณ์ 108 เล่ม อย่างรองต่อมาก็คือเป็นเจ้าภาพมหาสังฆทานถวายวันที่ 7 เดือนกันยา แล้วก็อย่างเร็วกว่านั้นก็วันที่ 6 ครับตักบาตรตึกแดง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะ
องค์พระเหลือสององค์ค่ะแจ้งมาได้เลย
องค์พระเหลือ 2 องค์
ใช่
ใครส่ง inbox มาก็ตามนั้นนะ 3 ท่านแรกนำส่ง
ท่านที่หนึ่งคุณเบิร์ตสราวุธ
โมทนาบุญกับคุณเบิร์ตสราวุธนะรับพระด้วยสาธุการครับ ท่านไหนที่ปรารถนาแจ้งใน inbox มาได้เลยนะครับโมทนาสาธุและนี่คือไลฟ์ธรรมปัญญาครับ